กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Garena Undawn และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวพูดถึงการใช้งานทักษะต่างๆของเกมนี้ผมว่าในเรื่องของทักษะการใช้งานอุปกรณ์ตัวเกมนี้นะตอนที่อยู่ในช่วง Closed Beta เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างและก็แต่ละทักษะจะมีอะไรส่งผลต่อการเล่น gameplay อย่างไรก็มาดูกันเลย โดยในส่วนของทักษะผมก็จะมีอยู่แยกย่อยอยู่ สอง รูปแบบก็คือทักษะที่เราสามารถใช้งานในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วก็ทักษะที่เป็นทักษะของการฝึกแคมป์ ก็มาดูกับทักษะของการใช้งานอุปกรณ์กันนะ โดยการที่เราจะใช้งานไอเทมที่เป็น passive เหล่านี้ได้ผมเราจำเป็นจะต้องสร้างไอเทมที่เป็นตัวเกียร์กลยุทธ์ด้วย เพราะว่าเขาจะเขียนไว้ว่าไอเทมเกียร์กลยุทธ์ผมจะใช้กี่อันต่อการใช้งาน หนึ่ง ครั้งของตัวอุปกรณ์ passive นั่นเองครับผมก็สามารถ craft ได้ในหน้าต่างอุปกรณ์นะ โดยมาเริ่มจากทักษะของการขว้างครับผม อ่า มาอย่างแรกเลยกับอุปกรณ์ตัวระเบิด decoy ซึ่งเจ้าระเบิดนี้ผมก็จะมีความสามารถในการหลอกล่อศัตรูมาบริเวณที่เราเนี่ยโยนระเบิดไปได้ เมื่อการถอยหลังนับสิ้นสุดลงตัวระเบิดก็จะระเบิดทำความเสียหายเป็น damage เป็นแรงผลักให้ศัตรูกระเด็น โดยสำหรับผลงานการทำงานของตัวระเบิดนี้ก็คือระเบิดที่เราโยนไปมันจะมีตำแหน่งมาครับผมอ่าสังเกตว่าพอโยนระเบิดไปแล้วศัตรูครับผมซอมบี้ต่างๆเนี่ยมันก็จะมาโจมตีระเบิดก่อนก่อนที่ระเบิดจะทำงานแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดเป็นแรง Impact ทำให้ล้มลงนะ อุปกรณ์ขว้างชิ้นถัดมากับตัวระเบิดขวด หรือก็คือตัวขวดเพลิง เมื่อโยนไปแล้วจะทำ damage ความเสียหายผมในพื้นที่เป็น damage ไฟเผา เอ โอ อี ทำ damage ต่อเนื่องแก่เป้าหมาย โดยสำหรับการทำงานของตัวขวดเพลิงก็คือเมื่อโยนไปแล้วปุ๊บโอ้โหมันก็จะทำงานทันทีแต่ว่ารัศมีของการระเบิดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างน้อยกว่าระเบิดปกตินิดนึงครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะในการเคลียร์ศัตรูที่มาเป็นกลุ่มๆเยอะๆนะ อุปกรณ์ขว้างชิ้นถัดมากับตัวระเบิดมือ ก็เหมือนกับระเบิดมือ grenade ทั่วไปผมโยนแล้วก็จะระเบิดทันทีเมื่อโดนศัตรูนะ damage ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวแล้วก็ damage แรงพอสมควร โดยสำหรับการใช้งานของตัวระเบิดมือก็คือ ถือแล้วก็โยนไปได้เลยผมซึ่งระเบิดเนี่ยค่อนข้างมีความกว้างมากๆเลยผมก็เหมาะเหมือนกันในการใช้งานในส่วนของตัว พี วี พี ช่วงแรกเพราะว่าโดนทีเนี่ยคือซอมบี้แทบจะหายเกลี้ยงได้เลยในทีเดียวนะ ทักษะต่อมากับตัวระเบิดควัน เมื่อทำการโยนไปแล้วผมจะสร้างควันมาบดบังทัศนวิสัยการมองเห็นของศัตรู โดยการทำงานของระเบิดควันอันนี้ก็จะตรงตามชื่อเลยผมก็คือเอาไว้โยนปุ๊บอ่าก็จะมีควันเกิดขึ้นมา อันนี้จะเหมาะสำหรับการใช้งานในโหมดของ พี วี พี มากกว่าผมนะเพราะว่าในโหมดของ พี วี อี เนี่ยควันไม่ค่อยจำเป็นนะ แล้วก็ควันมันไม่ได้แสดงผลขนาดนั้น ผมก็ใช้ในจังหวะที่เป็นชุลมุนชุลมุน ระเบิดชิ้นถัดมากับตัวระเบิดกัดกร่อน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระเบิดแก๊สเมื่อโยนไปแล้วผมจะสร้างก๊าซบริเวณโดยรอบถ้าศัตรูอยู่ในบริเวณนี้ก็จะโดนลดเกราะไปเรื่อยๆผมทำให้เวลาเรายิงใส่ศัตรูที่อยู่ในควันเนี่ยคือแบบว่า damage แรงมากอ่าก็จะเป็นควันลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเหมาะเหมือนกันนะผมในเล่นของ พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะเพราะบางทีบอสมันเกราะถึกโยนไปเนี่ยช่วยยิง damage ได้แรงขึ้นเลย อ่าระเบิดชิ้นถัดมากับตัวระเบิดติดตามมีความสามารถคล้ายๆกับตัวระเบิด grenade แต่เพิ่มเติมคือจะสามารถวิ่งไปหาศัตรูได้เองอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับการเล่นในโหมด พี วี พี ด้วยเหมือนกันแต่ว่าวงความเสียหายจะน้อยกว่าตัวระเบิด grenade นะโดยสำหรับการทำงานของอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมก็มันจะเหมือนกับการทำงานระเบิดทั่วไปก็คือไม่รัศมีแต่ในรัศมีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโยนไปปุ๊บแล้วมีคนอยู่ในวงใช่ไหมตามปกติผมถ้าเกิดว่าคนโดดออกนอกวงเนี่ยมันก็จะไม่โดนรัศมีระเบิดแต่ระเบิดเนี่ยเมื่อโยนไปแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในวงมันจะวิ่งตามเป้าหมายไปด้วยครับผมคือมันเป็นเหมือนกับตัวระเบิดติดตาม decoy นั่นเองนะแต่เกิดไม่มีรัศมีระเบิดหรือว่าอยู่ในระเบิดที่เป็นจุดแบบโยนพอดีเป๊ะๆมันก็จะระเบิดทันทีเหมือนกัน แล้วก็ทักษะระเบิดต่อมากับระเบิด stun หนึ่งในระเบิดเกรียนนะผมโอ้โหเรียกได้ว่า พี วี พี นี่ใช้กันเยอะมากเลยผมกับระเบิด stun เนี่ย ก็คือสามารถทำให้ศัตรูตาบอดแล้วก็หยุดนิ่งได้ สามจุดห้า วินาที โดยเอฟเฟกต์การทำงานผมก็ตรงตามชื่อเลยก็คือถ้าเกิดว่าโยนไปแล้วเนี่ยอยู่ในขอบเขตก็จะทำให้ศัตรูผมเกิดเป็นการ stun ระยะเวลาหนึ่งนะอันนี้ พี วี พี เห็นกันบ่อยมากๆและแต่กว่าจะปลดล็อกได้เนี่ยต้องตัวละครเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะ อ่าชิ้นต่อมากับระเบิดฟองสบู่อันนี้ก็จะปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบขึ้นไปเหมือนกันผมมีความสามารถคล้ายๆกับตัวระเบิด stun เลยผมก็คือโยนไปแล้วมันจะมีฟองเกิดขึ้นบนพื้นถ้าเกิดว่าศัตรูเหยียบฟองก็จะเป็น damage สถานะ stun ชั่วคราวสามวินาทีเดินไม่ออกตัวเหนียวหนึบ แล้วก็ระเบิดรูปแบบสุดท้ายกับระเบิดกัดกร่อนก็จะปลดล็อกให้ตอนเลเวลสี่สิบห้าก็คล้ายๆกับตัวระเบิดแก๊สพิษเลยผมแต่ว่าจะเพิ่มสถานะตาพร่ามัวเข้ามาด้วยในส่วนของตัวระเบิดตัวนี้แล้วก็ลดความแม่นยำทำให้ยิงแบบซูม scope ไม่ได้ แล้วก็ถัดมากับทักษะทางด้านของฝั่งอุปกรณ์กันบ้างครับผมก็มาเริ่มกับชิ้นแรกเลยกับตัวกับระเบิดธรรมดาจะทำงานเมื่อศัตรูผมเดินผ่านระเบิดนี้ไปสองวินาทีก็จะระเบิดสร้างความเสียหายมหาศาลแล้วก็เป็น damage impact ผลักศัตรูให้ล้มลงก็อุปกรณ์ระเบิดชิ้นถัดมาผมกับระเบิดวางพื้นอันนี้ก็ตรงตามชื่อเลยผมก็คือถ้าเกิดวางปุ๊บแล้วมีซอมบี้เดินมาโดนในรัศมีของการทำงานของตัวระเบิดตัวระเบิดนี้ก็จะระเบิดทันทีเหมือนกันนะเป็นระเบิดที่เอาไว้วางดัก ถัดมากับอุปกรณ์การรักษาผมจะมีความสามารถในการวางป้อมรักษาในบริเวณพื้นที่ใกล้ๆแสดงผลผมฟื้นฟูเลือดหนึ่งวินาทีต่อเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้ๆผมถือว่าเป็นป้อมฮิวนั่นเองถือฮิวหมู่อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าสามารถใช้ได้หลากหลาย และก็สำหรับอุปกรณ์รักษาอ่าอันนี้ก็ตรงตามชื่อของมันเลยผมก็คือกดใช้งานก็จะวางป้อมตรงพื้นนะผมบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาอยู่เขียวๆเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูเลือดโดยอัตโนมัตินะยิ่งแรงขึ้นตามเลเวลทักษะของการอัพ แล้วก็ชิ้นถัดมากับตัวป้อมปืนอัตโนมัติหนึ่งในอุปกรณ์ที่หลายคนใช้งานค่อนข้างบ่อยเลยผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมกับในส่วนของตัวป้อมอ่ากดมาปุ๊บป้อมก็จะยิงศัตรูซึ่งเป็นเป้าเดี่ยวทีละตัวทีละตัวไปเลยผมอันนี้ก็ดีเหมือนกันในช่วงต้นเกมในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่มีปืนแรงๆช่วยยิงก็สามารถใช้ป้อมนี้ในการเคลียร์ได้นะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นถัดมากับอุปกรณ์ไฟฟ้า อ่าเมื่อวางไปแล้วผมถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะปล่อยไฟฟ้าทำ damage ความเสียหายอย่างต่อเนื่องให้กับเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆโดยสำหรับการทำงานอุปกรณ์วางพื้นนี้ผมถ้าศัตรูมาเยอะๆเนี่ยเวลาเราวางไปปุ๊บอ่ามันก็จะเกิดในส่วนของ damage ที่เป็นไฟฟ้ารอบๆนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวดู damage ผมปุ๊บปุ๊บนี่ช็อตแล้วก็ติดสถานะ slow ด้วยเล็กน้อยเหมือนกันก็เป็นกับดักที่เอาไว้ป่วนได้ นี่ระยะเวลาของกับดักนี่ถือว่าอยู่นานเอาเรื่องเลยนะแล้วก็ช็อตรัวๆเลยนะ และอุปกรณ์ถัดมาครับผมกับอุปกรณ์กับระเบิดน้ำแข็งปลดล็อกตอนเลเวลสี่สิบเอ็ดครับผมอันนี้ก็จะคล้ายกับตัวระเบิดไฟฟ้าเลยผมแต่เพิ่มเติมก็คือจะทำ damage เป็นน้ำแข็งและจะทำให้ศัตรูเนี่ยอยู่นิ่งได้นานกว่าคล้ายๆกับตัวระเบิดล็อกขาผมอุปกรณ์ชิ้นถัดมากับตัวป้อมปืนไฟผมความแตกต่างก็คือถ้าเกิดเป็นป้อมปืนปกติมันจะยิง damage ทีละตัวแต่ป้อมปืนไฟมันสามารถโจมตีเป็น เอ โอ อี เส้นตรงได้ผมคือศัตรูมาเป็นกลุ่มใช้ปืนไฟจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าและที่สำคัญก็คือการใช้งานจะปลดล็อกเนี่ยต้องใช้เลเวลสี่สิบสี่ขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นถัดมากับทุ่นระเบิด อ่าครับทุ่นระเบิดนี้ผมเป็นทุ่นระเบิดกับดักวางพื้นซึ่งมี damage แรงที่สุดปลดล็อกได้ตอนตัวละครเลเวลห้าสิบครับผม ก็ข้อดีของมันหลักของผมก็คือมันจะระเบิดเร็วมากถ้าเกิดศัตรูวิ่งมาแบบไม่ระวังตัวนี่ก็คือตึ้มทันทีให้เป็นระเบิดอื่นเนี่ยมันจะมี delay นิดนึงแต่อันนี้คือแค่เห็นตัวคือระเบิดทันทีเลยนะแล้วก็ถัดมาในส่วนของตัว passive ต่างๆอันนี้ก็จะมี passive เยอะมากเลยในเกมนี้ผมอย่างเช่น passive เชี่ยวชาญการสไลด์เมื่อทำการสไลด์โดนศัตรูมีโอกาสศัตรูล้ม เพิ่มระบบการเจาะเกราะก็คือเพิ่มค่าเจาะเกราะแพ้ฉีกขาดอ่ะเพิ่ม damage จากการยิงแล้วเลือดไหล buff เพิ่มพลังงานสูงสุดอันนี้ก็ตรงตัวเพิ่มค่า action นะผม เพิ่มอำนาจการยิงอันนี้ก็ดีมากๆแล้วก็ควรอัพเป็นระดับแรกๆเลยก็คือเพิ่ม damage ของตัวปืนไปโดยแบบตรงๆเลย อันนี้ก็ดีไม่แพ้กันผมกับตัวคล่องแคล่วลดการใช้งาน cooldown ลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการใช้งานทักษะต่างๆรวมถึง skill แล้วก็ลดการใช้พลังงานลง คมมีดสั้นเพิ่ม damage ระยะประชิด อ่าเซน่ารักครับผมสำหรับสาย support นี่ก็ดีเช่นกันนะผมคือลด damage ในขณะที่ทำการช่วยเหลือเพื่อนต่างๆรวมถึงความเร็วในการช่วยเหลือเร็วขึ้น อ่านักรบระยะประชิดผมเร่งในเรื่องของการฟื้นฟูค่าพลังงานก็จะเหมาะสำหรับสาย พี วี พี นักกินเร็วอ่าทำให้ใช้อาหารแล้วก็ยาเร็วขึ้น ยืนหยัดครั้งสุดท้ายผมเพิ่มระยะเวลาการทำให้ล้มลงต่อศัตรู knockback เนี่ยนานขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างสุดท้ายผมก็คือขณะทำการสไลด์หมอบอ่าก็สามารถที่จะทำ damage ขณะที่ทำการหมอบได้ดีขึ้น แล้วก็ทักษะต่อมาผมกับทักษะฝึกแคมป์อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันโดยเฉพาะคนซึ่งมีแคมป์ต่างๆ อันนี้เราจะได้แต้มแคมป์เนี่ยมาทำอะไรก็เนี่ยแหละมาอัพพวก passive พวกนี้แหละสำคัญมากๆเลยผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage ต่อซอมบี้เพิ่ม damage ต่อคนแล้วก็เพิ่ม damage ต่อสัตว์เพิ่ม max เลือดสูงสุดให้กับตัวละครลด damage จากซอมบี้ลด damage จากคนลด damage จากสัตว์เพิ่มอัตราการโจมตีติด critical ใช่แล้วผมดีมาก อันนี้คือต้องใช้แต้มที่เราเล่นจากแคมป์เท่านั้นในการอัพนะเพราะฉะนั้นต้องมีแคมป์ทุกคนนะผมถึงจะเล่นเกมนี้แล้วโหดๆเพิ่มทักษะการต้าน critical เพิ่มในส่วนของ damage critical เพิ่มความต้านทาน damage critical เพิ่ม damage โดนแล้วก็ลด damage จาก monster เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะเพิ่ม damage จุดอ่อนทักษะเพิ่มความต้านทานความแข็งแกร่งก็เอาไว้กัน damage จากพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างเช่นป้อมปืนหรือว่าพวกระเบิดหรือว่า damage จากระเบิดไฟอะไรพวกนี้ทักษะต่อมาผมต้านทานความเสียหายต่อจุดอ่อนก็คือลด damage เมื่อโดนยิงพวกหัวก็จะเบาลง ต้านทาน damage เพื่อเพิ่ม damage ของตัวอาวุธอันนี้ก็ตรงๆเลยผมก็คือเพิ่ม damage ของตัวอาวุธแล้วก็ต้านทานความเสียหายก็คือเพิ่มพลังเกราะป้องกันให้สูงขึ้นและก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวการใช้งาน passive แล้วก็ทักษะต่างๆของตัวเกมภายในเกม Garena Undawn นะผมก็เหมือนว่าเพื่อนๆนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางในช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ